ระบบขับเคลื่อนแบบ pump jet propulsor ปกติเรือจะใช้ใบพัดธรรมดา แต่เรือดำน้ำชั้นนี้ใช้ใบพัดแบบปั๊มเจ็ตที่ถูกซ่อนไว้ในท่อรูปทรงกระบอกทำให้การหมุนของใบพัดเงียบกริบ และลดการเกิดฟองอากาศที่อาจทำให้ศัตรูตรวจจับได้ง่าย ๆ ผลิตที่ไหน ราคาเท่าไหร่ และใช้เครื่องยนต์อะไร ผลิตที่ไหน เรือดำน้ำชั้นนี้ถูกสร้างโดยอู่ต่อเรือยักษ์ใหญ่สองแห่งในสหรัฐ คือ General Dynamics Electric Boat และ Huntington Ingalls Industries ที่ Newport News Shipbuilding ราคา แต่ละลำมีราคาเริ่มต้นที่ประมาณ 2.8 พันล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 1 แสนล้านบาท แต่สำหรับรุ่นใหม่ที่มี VPM ราคาจะพุ่งสูงไปถึง 3.4 พันล้านเหรียญเลยทีเดียว ราคาอาจมีการเปลี่ยนแปลงตามค่าเงินและบล็อกการผลิต เครื่องยนต์ หัวใจของเรือดำน้ำลำนี้คือ เครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ S9G ที่ขับเคลื่อนโดยกังหันไอน้ำทำให้มันมีพลังงานมหาศาล และสามารถดำน้ำอยู่ใต้น้ำได้นานเป็นหลายสิบปี ตราบเท่าที่มีอาหารและเสบียงเพียงพอ พูดง่ายๆ คือ มันสามารถเดินทางรอบโลกได้โดยไม่ต้องขึ้นมาเติมน้ำมันเลยครับ และนี่ก็คือเรื่องราวที่น่าสนใจของเรือดำน้ำชั้น VirginiaClass ครับ หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้และความตื่นเต้นไปพร้อมๆกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ EP ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ